ตอนที่2นี้ก็จะมาเล่าเรื่องว่าโรคซึมเศร้าดูแลอย่างไรนะคะ หัวข้อคำบรรยายตอนนี้ก็คือจะมี2เรื่องคือ 1. สาเหตุของโรคซึมเศร้า 2. การดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้าค่ะ เรื่องแรกก็จะเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้านะคะ สาเหตุของโรคซึมเศร้าก็จะมีปัจจัยที่สำคัญ3ด้านคือ 1. ปัจจัยทางชีวภาพ 2. ปัจจัยด้านจิตใจ 3. ปัจจัยด้านสังคมค่ะ ปัจจัยด้านชีวภาพ อันแรกคือปัจจัยทางพันธุกรรม โดยพบว่าพันธุกรรมมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรค เช่นญาติสายตรงของผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีโอกาสเป็นโรคมากกว่าประชากรทั่วไปประมาณ 2-3 เท่า นอกจากนี้ก็คือมีเรื่องของสารสื่อประสาทในสมองที่ทำงานผิดปกติไป รวมถึงโรคทางสมองหรือโรคที่มีผลต่อระบบโดยรวมในร่างกาย และส่งผลถึงสารสื่อประสาทในสมองนี้ ก็จะทำให้เกิดอาการโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ตัวอย่างที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างโรคซึมเศร้ากับ ปัจจัยทางร่างกายก็คือโรคซึมเศร้าที่เริ่มเป็นในวัยสูงอายุกับโรคสมองเสื่อม พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงร่วมกันคือความตีบของหลอดเลือดสมองทำให้เมื่อติดตามอาการผู้ป่วยไปเรื่อยๆอาจพบโรคสมองเสื่อมตามมา หรืออาการซึมเศร้าเองก็อาจเป็นหนึ่งในอาการของโรคสมองเสื่อมที่เกิดขึ้นในระยะแรกก็ได้นะคะ ปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยด้านจิตใจ โดยพบบ่อยว่าผู้สูงอายุมีเหตุการณ์ในชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่มากระทบกระเทือนจิตใจทำให้ไม่สามารถปรับตัวได้ เกิดเป็นอารมณ์ซึมเศร้าต่อเนื่องเรื้อรัง นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของบุคลิกภาพ อย่างคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือมีนิสัยขี้หงุดหงิด ก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้เพิ่มขึ้น ปัจจัยที่3ก็คือปัจจัยด้านสังคม มีความสำคัญ ตั้งแต่พื้นฐานการเลี้ยงดูในครอบครัวที่สะสมอารมณ์ หรือการปรับตัวบุคลิกภาพมานาน รวมถึงสภาพสังคมที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งจากบุคคลภายนอก ก็ทำให้มีผลทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้าได้ การเข้าใจที่สาเหตุและแก้ไขที่สาเหตุเท่าที่ทำได้จึงมีความสำคัญขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยค่ะ เรื่องที่2 การดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้า เมื่อผู้สูงอายุได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว การดูแลโดยญาติหรือคนใกล้ชิดมีความสำคัญมาก เนื่องจากผู้ป่วยโรคซึมเศร้าต้องการความเข้าใจและกำลังใจ โดยเฉพาะในช่วงแรกที่ยังมีอาการ ที่มีลักษณะเบื่อหน่ายเศร้าซึม อาการของโรคอาจจะทำให้ผู้ดูแลไม่เข้าใจผู้ป่วย เนื่องจากผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ไม่ได้มีโรคทางร่างกายชัดเจนอาจจะดูเหมือนคนปกติ พอเวลาเขาเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไร ผู้ดูแลก็อาจจะคิดว่าผู้สูงอายุแกล้งทำเพื่อเรียกร้องความสนใจ จึงพยายามบังคับให้ผู้สูงอายุทำอะไรเหมือนที่เคยทำได้ หรืออีกทางหนึ่งก็อาจจะละเลยไม่ใส่ใจผู้สูงอายุไปเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นอาการป่วยของโรคที่ผู้ป่วยเองก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และหลายคนก็รู้สึกไม่ดีกับอาการที่ตัวเองเป็น พอไม่ได้รับความเข้าใจจากคนรอบข้าง ก็จะยิ่งทำให้ตนเองรู้สึกไร้ค่าเป็นภาระ ส่งผลให้เกิดความคิดในแง่ลบมากขึ้น พัฒนาเป็นความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ถึงขั้นทำร้ายตัวเองได้ค่ะ การดูแลเบื้องต้นมีหลักการสำคัญดังนี้ 1. การเตรียมอารมณ์ความคิดของตนเองของผู้ดูแลก่อนเข้าไปดูแลผู้ป่วย เนื่องจากผู้ดูแลเองก็มีความรู้สึกและความคิดของตนเอง ซึ่งมีผลกับผู้สูงอายุไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะอารมณ์ความคิดในแง่ลบ อาจจะยิ่งทำให้ผู้ป่วยอาการแย่ลง เช่นถ้ากำลังหงุดหงิดกับเรื่องอื่นแล้วไม่ทันได้ปรับอารมณ์ก่อน อาจจะทำให้พูดไม่ดีกับผู้ป่วยโดยไม่ได้ตั้งใจได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรเตรียมอารมณ์ให้รู้สึกด้านบวก มีความปรารถนาดีอยากจะช่วยผู้ป่วยให้รู้สึกดีขึ้น เตรียมความคิดเข้าใจที่มาของโรคซึมเศร้าว่าเกิดจากการทำงานของร่างกายแปรปรวนร่วมด้วย จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยยา มีแนวทางในการดูแลผู้ป่วยให้รับประทานยาสม่ำเสมอ ช่วยดูแลเรื่องการรับประทานอาหาร การนอนหลับ ทำกิจวัตรประจำวันให้เหมาะสมเท่าที่ผู้ป่วยสามารถทำได้ โดยสามารถปรึกษาแพทย์ที่ดูแลในรายละเอียดได้ค่ะ ข้อต่อมาคือเป็นผู้ฟังที่ดี ให้ผู้ป่วยได้พูดถึงความรู้สึกตนเอง ความคับข้องใจต่างๆ โดยเฉพาะเวลาที่ผู้ป่วยแสดงความรู้สึกที่ชัดเจน เช่น เศร้า เสียใจ ร้องไห้ โกรธ เขาอยากจะพูดออกมา ก็เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยพูดสิ่งที่อยู่ในใจได้ ลองรับฟังด้วยความเข้าใจในอารมณ์ มุมมอง ความคิดที่ผู้ป่วยแสดงออกมา อาจถามอาการที่อยู่ในแบบสอบถาม ที่อยู่ในเว็บไซต์เพิ่มเติม ถ้าไม่แน่ใจว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงหรือไม่ด้วยนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีอารมณ์เศร้ามากขึ้น อาจเนื่องจากมีสิ่งที่กระทบจิตใจเพิ่มเติม หรือรับประทานยาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ให้ถามคำถามเกี่ยวกับคุณค่าในตนเอง ความคิดไม่อยากอยู่จนถึงความคิดอยากจะทำร้ายตัวเอง ถ้ามีความคิดอยากจะทำร้ายตนเองชัดเจนให้รีบไปพบแพทย์ก่อนนัดได้นะคะ ระหว่างนี้ไม่ควรปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่คนเดียว และป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น เก็บของมีคมวัตถุที่เป็นอันตรายให้มิดชิดด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามผู้ป่วยมีโอกาสหายจากโรคซึมเศร้าได้นะคะ ด้วยการไปพบแพทย์ รับประทานยาหรือรับการรักษาตามนัดอย่างสม่ำเสมอ มีการติดตามดูแลอาการจากผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด จะช่วยทำให้ผู้ป่วยมีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้ค่ะ ถ้ามีการป้องกันแต่แรก ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคซึมเศร้า ก็น่าจะดีกว่าแก้ปัญหาภายหลังด้วยนะคะ โดยสรุปโรคซึมเศร้าก็สามารถดูแลเบื้องต้นด้วยความเข้าใจ ทั้งอารมณ์ของตัวเองและอารมณ์ของผู้ป่วยนะคะ ในการดูแลร่วมกับการรับฟัง แล้วก็ช่วยประเมินอาการที่รุนแรงได้ถ้าผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนต่อไปก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการเติมพลังจิตใจนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคซึมเศร้าต่อไปนะคะ
Q&A คำถามนี้มีคำตอบ บายหมอดาว วิทยากรโดย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดาวชมพู นาคะวิโร คำถามที่ 1 ผู้สูงอายุที่มีภาวะทางอารมณ์ปกติ และผู้ที่มีโรคซึมเศร้า แยกกันอย่างไร
คำตอบ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าจะสูญเสียความสามารถในการทำงาน และการใช้ชีวิตตามปกติ และมีอาการที่ต่อเนื่องตามเกณฑ์การวินิจฉัยที่ได้บรรยายไปแล้ว ต่างกับผู้สูงอายุที่มีภาวะทางอารมณ์ปกติ ยังทำงานทำหน้าที่ต่างๆในชีวิตประจำวันได้ มีอารมณ์เศร้าได้ แต่จะมีอาการไม่นาน และไม่มีอาการร่วมอื่นๆ พฤติกรรมที่เห็นอย่างเดียวจึงอาจแยกไม่ได้ แต่ต้องอาศัยการพูดคุยซักถามเพื่อประเมินอารมณ์และอาการอื่นๆที่อยู่ในจิตใจ แนะนำว่าสามารถใช้แบบสอบถามของโรงพยาบาลรามาที่อยู่ในเว็บไซต์เพื่อช่วยประเมินเบื้องต้นได้ค่ะ
คำถามที่ 2 อาการวิตกกังวลต่างกับอาการซึมเศร้าอย่างไร
คำตอบ อาการวิตกกังวลที่เกิดในผู้สูงอายุมักจะเกิดจากความคิดถึงเรื่องในอนาคตในแง่ลบ ทำให้คิดวนเวียนพยายามหาทางออกแก้ปัญหา ส่วนอาการซึมเศร้ามักเกิดจากความคิดถึงเรื่องในอดีตที่สูญเสีย ไม่สบายใจกับเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ทางออกที่จะช่วยให้สองอารมณ์ดีขึ้นคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ว่าทำสิ่งใดได้บ้าง แล้วทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปก่อน จะช่วยปรับอารมณ์ได้ ซึ่งจะคุยให้ฟังในตอนที่ 3 ค่ะ
หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความกระจ่างมากขึ้นนะคะ คำถามชวนคิด ได้ชมคลิปวิดีโอการบรรยายเรื่องซึมเศร้าดูแลอย่างไรกันไปแล้ว เราลองทบทวนความรู้กันอีกครั้ง จากการถามคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ถ้าพบผู้สูงอายุที่บ่นว่าตัวเองเป็นภาระของลูกหลาน อยากจะทำร้ายตัวเอง ควรแนะนำให้พบแพทย์ ใช่หรือไม่
คำตอบ ใช่ เนื่องจากอาการนี้เป็นอาการที่รุนแรงของโรคซึมเศร้า โดยทั่วไปผู้ที่มีความคิดทำร้ายตัวเอง มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ และเป็นอาการที่อันตรายถึงชีวิต จึงควรแนะนำรีบไปพบแพทย์ค่ะ
ข้อที่ 2 เราป้องกันไม่ให้เกิดโรคซึมเศร้าได้หรือไม่
คำตอบ ได้ โดยป้องกันที่สาเหตุของโรคซึมเศร้า 3 ด้านที่สำคัญคือ 1. ปัจจัยทางร่างกาย การดูแลร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ จึงมีความสำคัญมาก ข้อ 2 ปัจจัยทางจิตใจ คือดูแลจิตใจให้มีความสงบสุขผ่อนคลาย ตามที่จะได้แนะนำในตอนที่ 3 ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ปัจจัยทางสังคม คือเลือกอยู่ในสังคมหรือคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ สามารถรับฟังหรือช่วยกันคิดช่วยกันทำสิ่งดีๆได้นะคะ ทั้งหมดนี้สุดท้ายแล้วอาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างของการเกิดโรคซึมเศร้า แต่ถ้าเราดูแล 3 ปัจจัยนี้ให้ดีก็จะช่วยป้องกันได้ค่ะ